กินกับมาม่านะคะ เราประชบค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับช่อง Tai chanel นะคะ วันนี้จะพามากินของอร่อยกันนะคะ ส้มตำทอดนะคะ กินกับมาม่าค่ะ แล้วก็มีผักสลัดนิดนึงนะคะ นี่ส้มตำเราก็ทำมาแล้วนะคะ ทำมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะกินกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง Tai chanel ด้วยนะคะ เอามาอีกรอบนึง มาเลยค่ะ วันนี้ พาแฟนๆมากินของแซ่บๆกันนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย กินกับมาม่านะคะ ตกทุกวันเลย ตอนกลางวันได้ดีอยู่
Oh no!
เขากินกันอย่างเนี้ย
บางคนก็กิน แยกกันนะคะ น้ำมันตำไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ เช่นมะละกอเขาทอดไว้อีกที่หนึ่ง อันนี้เราประสบค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าที่ทำโรงยางนะคะ หน้าโรงยางค่ะ อะไรมันก็มา กินกับผักสลัดก็อร่อย แซ่บหลายแซ่บหลาย กินไม่หมดแล้วค่ะ เยอะมาก มาม่าอีก อิ่มแล้ว พอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ